ตัวหนึงครับตัวบักไงครับ หนูฟุกครับหนูฟุก โอ้ตัวบักไงครับตัวบักไง นี่หูหนูครับหูหนูครับ โอ้หนูหลายครับสิลงปลาเขาปังแล้วครับหนูครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดักหนูครับผม มาทำแห้วหนูครับผมนี่ครับ แห้วหนูบ่วงหนูครับนี่ครับทำเป็นบ่วงเนาะ นะครับเป็นลวด เบอร์สิบสาม นะครับลวดดักหนูครับ ลวดเส้นเดียวเนาะ นะครับ แต่วันนี้ก็ให้พ่อทำไปดักหนูครับนี่ครับก็จะเป็นการทำบ่วงง่ายๆนะครับ นะครับก็จะมีตะปูสาม นะครับเอาไว้ทำบ่วงเล็ก นะครับทำบ่วงเล็กครับเอาไว้สอดลวดนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็มัดเข้าไป นะครับมันก็จะเป็น บ่วงเล็กๆนะครับ บ่วงเล็กครับ นะครับ เป็นรูเล็กๆครับแล้วก็เอาลวดนะครับผม สอดเข้าไป นะครับ ลวดสอดเข้าไป นะครับสอดเข้ารูแล้วครับผมมันก็จะกลายเป็นบ่วงครับเนาะ นะครับทำบ่วงครับนี่ครับก็เป็น บ่วงแบบ รูด และไม่คายนะครับผม ถ้าเป็นสายเบรกรถจักรยานเนี่ยมันจะคายครับ มันชอบลั่นครับผม สายเบรกรถเนาะสมัยก่อน เบรกจักรยานครับผมสายเบรกรถนะครับผม ครับมันก็จะดีดนะครับสมัยก่อนจะเป็นรถแบบดีดเนาะครับ แห้วดีดนะครับสมัยก่อนนะ อันนี้แบบแห้วแบบลวด เส้นเดียวแต่ว่าเอาอยู่ครับ เส้นเดียวเอาอยู่เนาะนะครับ แบบ ยิ่งรัดยิ่งแน่นนะครับผมนะครับ นะครับก็ใส่ไม้ครับนะครับ นะครับ แห้วไม้ไผ่นี่ก็ทำ ยาวนิดนึง ทำสั้นแต่มันจะ ไปไกลเนาะ ถ้าไม้ยาวมันจะไปไม่ไกลครับนะครับ นะครับทำบ่วงครับ มันจะไม่เป็นแบบดีดนะครับเนาะอาจจะไม่ดีดครับ บรรยากาศนาปังครับทุ่งนา นายาวครับผมนะครับ นายาว นะครับ แถวนี้เขาเรียกว่านายาวเนาะครับนายาวครับ เพราะแปลงมันยาวครับ ก็เลยเรียกว่านายาวครับผมนี่ครับมันยาวนะครับ แล้วก็มีฝายครับเนี่ยฝายชะลอน้ำครับฝายน้ำล้นครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ นะครับพามาดักหนูครับผมก็ข้าวกำลังโตครับนี่ครับข้าวกำลังโตแล้วก็ หนูเริ่มลงมาแล้วนะครับผมนะครับ มันมีน้ำแล้วก็มีต้นข้าวนะครับผม นี่เป็นปอเทืองครับเนาะ กำลังออกดอกครับ กำลังสวยครับปอเทือง นะครับก็ขายเมล็ดครับผมนะครับ ออกดอกสวยงามมากนะครับผมนะครับ สีสวยนะครับบรรยากาศ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นนาปังครับผมนะครับ นะครับข้าวเตี้ยครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับผมนะครับก็จะมีทางข้างๆคันนาครับผมนะครับ นะครับทางหนูครับนะครับ นะครับใส่แล้วนะครับ นี่ครับ หลักใหญ่หลักยาวครับ <laughs> หลักใหญ่มากครับ นะเห็นได้ชัดดีครับหลักแห้วหนูหลักใหญ่หลักยาวดี ตรงกลาง นะครับพอบอกว่ามันจะมีดินครับนะตรงกลางแล้วก็มี ทางหนูครับตรงกลางครับ ตรงกลางไม่มีน้ำครับนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่มันเนินนิดนึงเป็นเนินๆเนาะนะครับตรงกลางตรงนั้น มันมีทางหนูตรงกลางครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้พ่อใส่ ตรงกลางไป เดี๋ยวพาไปดูนะครับผมพาไปดู คันนา ขอบสระ นะครับที่จริงมันอยู่ขอบสระนะครับหนูนะครับ มันก็เริ่มลงมาทุ่งนาแล้วนะครับ นะครับอยู่ขอบสระนะครับพาไปดูครับ นะครับบรรยากาศ ทุ่งนาบ้านเราครับ นะครับยามเย็นๆครับผม นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ ข้าวกำลังสวยนะครับ หนูอยู่ฝั่งโน้นครับอยู่ ขอบสระคันนาแล้วนะครับเนี่ยกอไผ่ตรงนั้น นะครับ นี่ก็ปรับที่ใหม่ครับเนี่ยปรับ คันนาใหม่ครับนี่ครับ นะครับบรรยากาศ นาปัง นารอบสองครับ นารอบสองครับนี่ครับ นี่ครับพามาดู หนูอยู่ขอบสระนะครับ นะครับจะมีทางนะครับ ทางนะครับ ใส่ไปแล้วครับนี่ครับเห็นไหมนะครับ <laughs> หลักแห้วหนูครับ นี่ครับใส่ไปแล้วนะครับ มันมีทางครับนี่ครับตรงนี้ นะครับมีหลายทางมาก นะครับ นี่ครับทางหนูครับนี่ครับ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้ครับ นะครับมีหลายทางครับผมนี่ครับ นี่ครับ มันมีรูหลายรูครับตรงนี้ นะครับ นะครับ นะครับใส่เรียบร้อยครับตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศครับทุ่งนาบ้านเรา ครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับเดี๋ยวผมให้พ่อมาถ่ายครับเนาะ ให้พ่อถ่ายให้ดูครับพรุ่งนี้เช้าครับเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ต่อคลิปเอานะครับ
สวัสดีครับคลิปนี้สิพามายามแห้วหนูอีกแล้วครับ หนูครับหนูหลายครับหนูลงปลาเขาครับ ปลาเขาปังครับพี่น้อง ปลาเขาปังกำลังสีม่านครับหนูหลายครับ นี่ได้มายามแห้วหนูครับ อู้ ถึกตัวนึงครับถึกตัวนึงแล้วครับ โอ้ตัวบักไงครับเขาในหู้เลยครับ เขาในหู้แล้วเขาในหู้แล้ว ไหนเนาะบ้านนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้หวยหนูไหลครับแถวนี้ครับ ได้หนูใหญ่อีกแล้วครับโอ้หมานมือนี่ก็หมานครับพี่น้อง โอ้ตัวบักใหญ่ครับตัวบักใหญ่ นี่หูหนูครับหูหนูครับ เราเที่ยวเขาอยู่เลยครับเมื่อวานนี้ก็ได้ตัวนึงครับ วันนี้ก็ได้อีกตัวนึงแล้วครับ โอ้หนูหลายครับสิลงปลาเขาปังแล้วครับหนูครับ นี่มายามแห้วหมานครับหมานหมานหมาน มันขวยครับขวยหนูเบิ้งห้างหนูขวยหนูครับโอ้เยอะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ตัวนึงอยู่นี่ครับ นี่ก็ได้ตัวบักใหญ่ครับมื่อนี้ก็ได้ครับ อยู่แถวปลาเขาปังนะครับ ใส่แห้วเบอร์สิบสามครับหมานครับพี่น้อง เบอร์สิบสามหมานอีกแล้วครับ ถ้าจะเฮ็ดแห้วต้องเบอร์สิบสามเด้อครับเบอร์สิบสองอย่าขาดครับ ยำหนูมื้อนี้กับหมานอีกแล้วพี่น้อง มังรถครับปลาเขาปังในเต็มครับหนูครับ หนูหลายครับ เดี๋ยวที่พาไปยามอีกหลังไหมครับพี่น้อง โอ้มันนี่หมานครับเมื่อน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับยามหนูนาวันนี้ครับทุ่งคือเลยครับนี่ โอ้หมุนเอเล่บัดโอ้ นั่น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  โอ้ถึกตัวนึงยังดีครับพี่น้อง ถึกตัวนึงยังดี ถึกตัวนึงยังดี โอ้หมานหมานมื่อนี้หมานครับพี่น้องหมาน มื่อนี้หมานแล้วครับหมานแล้วครับ หนูฟุกครับหนูฟุก ยามไปอีกพี่น้อง พาไปยามอีกหลังไหมครับ ยามอีกหลังไหมครับ โอ้ทางออกหลายครับพี่น้องฮะ หนูหลายครับหนูหลายหนูสิลงปลาเขาแล้วครับ หนูกำลังจะลงปลาเขาปังครับ หนูสิลงปลาเขาปังโอ้ ไอตัวนี้ก็โทนใหญ่ครับโทนใหญ่ ไอ้โทนใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปพัดแซ่บๆครับเมื่อไหร่ครับ หนูหน้าปลาเขาปังครับน้ำแห้งเขาก็สิลงปลาเขานี่แหละครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ เมื่อนี้หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ เมื่อนี้หมานแล้วได้หนูหน้าใหญ่ครับ หนูฟุกครับหนูฟุก เราจะพาไปพัดเมื่อไหร่ครับ หนูหลายครับหนู ย่ำนี่กะสิ